สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจากการนมัสการสักการะบูชาแล้วนะคะ <coughs> เราก็จะมาเจอพระพุทธเจ้าทั้ง 5 พระองค์นะคะ ที่มีการสร้างขึ้นโดยเรียงลำดับจากเล็กไปหาใหญ่นะคะ นี่คือพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ มีความงดงามและก็สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara ได้มาไหว้ที่องค์พระธาตุนาดูนนะคะ ได้เห็นความงดงามของพระพุทธเจ้าทั้ง 5 พระองค์นะคะ ความเป็นมาของพระพุทธเจ้า 5 พระองค์นั้นก็คือทรงพระนามว่าพระกกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระศรีอริยเมตไตรโยนะคะก็องค์สุดท้ายนะคะ องค์ที่ 1 ถึงองค์ที่ 4 นี้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะคะ เหลืออยู่องค์ที่ 5 ในภัทรกัปนี้ จะเป็นพระบรมโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรโยนะคะ ที่ท่านจะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลนะคะ จึงเป็นการสรุปรวมกันเป็นพระพุทธเจ้า 5 พระองค์นะคะ มีความงดงามแล้วก็มีความสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม